ตาครับ วัวนี่ถ้าเกิดว่าอยู่คอกนานๆนี่ ตาว่ามันจะอ้วนไหม
ไม่อ้วนหรอกถ้ามันอยู่แต่ในคอก
ทำไมครับคุณตา
มันไม่ได้เดินใน อันนั้นแหละ
ไม่ได้เดิน
มันได้เดินได้เที่ยว
ได้เที่ยว
มันต้องเดิน วัวถ้ามันใจมัน โตจะอ้วนก็ต้องเดิน
ต้องเดินนะ
เอา ต้องเอาไป
ข้างนอก
ผูกข้างนอก
อย่างน้อยวันละกี่ชั่วโมง
อย่างน้อยก็ครึ่งวันหนึ่ง
ครึ่งวันนะ
ประมาณครึ่งวัน
ครึ่งวันนี่เอาไปผูกเฉยๆก็ได้
เฉยๆให้มันได้เดินได้เที่ยว
ไม่ต้องเกี่ยวหญ้าให้กินก็ได้
ก็
ขอให้ได้เดินนะ
พอให้ได้เดิน
ครับผม
นี่แหละ
อ๋อแสดงว่ามีที่ได้ผูกนะ ผมเดานะถ้าวัวได้ผูกข้างนอกมันจะไม่เป็นโรคขาอ่อนแรงนะ มันจะแข็งแรงอยู่นะคุณตานะ
ผูกเอา พอตอนเช้าก็เอาออกมาผูก
อ่า
ไว้ข้างนอก
ครับผม
แล้วก็ทำความสะอาด คอก
อ๋อคุณตาทำความสะอาดคอกวัวด้วยทำยังไงครับคุณตา
ก็โกยเอานี่แหละขี้มันออกื
อ ม
เอาเฟืองเอาอะไรออก
ครับผมทำไมถึงอยากทำให้คอกวัวสะอาดๆครับคุณตา
ก็ ให้มันนอนสบายหน่อย
<laughs> ให้มันนอนสบายหน่อยใช่ไหมอ๋อ
<laughs> นอนอิ่มมันก็ ร่างกายมันก็ดี
ผมชอบคำพูดนี้นะนอนสบายนอนดีร่างกายเขาแข็งแรงนะ ครับผมสวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับ
คุณตาชื่ออะไรครับ
ชื่อปานนะ
ชื่อปานนะครับผมอายุเท่าไหร่แล้วครับคุณตา
70 75แล้ว
75ยังไหว
ยังไหว
ยังพอเลี้ยงได้นะ
นะครับ
ครับผมได้ไปเกี่ยวหญ้าตามทุ่งนาบ้างนี่
หรือเกี่ยวในสวน
ปลูกเหรอ
สวนพริก
อ๋อ
ปลูกพริก
ครับผมเห็นเขาบอกว่าพริกปีนี้นี่ขาดทุนกันยับเยินเลยนะ
ขาดเนี่ย
คุณตา <laughs> ไม่ได้ราคาเหรอ
ไม่ได้ราคา ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ราคา
กิโลละเท่าไหร่ที่บอกว่าไม่มีราคานี่
ได้ กิโล ละ10 กว่าบาท
10 กว่าบาทนะ
18 บาท
ลงทุนเยอะไหมครับคุณตา
ลงทุนเยอะใส่ปุ๋ยลงทุนปุ๋ย
ครับผม แสดงว่าชาวบ้านเราเนาะทำอะไรก็ช่างนี่ขาดทุนหมดเลยนะ
ขาดทุน
แล้วสวนยางล่ะได้ทำไหม
ทำส่วนใหญ่
เป็นยังไงบ้างสวนยางพอได้ไหม
พอได้ส่วนใหญ่
พอได้นะครับผม
ราคามันก็ดีหน่อย ปีนี้
อย่าบอกนะว่าสวนยางก็เอาขี้วัวไปใส่
เอาใส่
อ๋อครับผม
นี่ก็ยังปลูกใหม่อีก เป็น10 กว่าต้นออกไปถึง200 กว่าต้น
อ๋อ ก็แสดงว่ามันพอได้ใช่ไหม
200 พอได้
ดีกว่าทำนาไหม
ก็ดีกว่าเนี่ย
ครับผม แต่เท่าที่ดูนะถ้าเกิดว่าคุณตาบอกว่า พริกขาดทุนสวนยางได้กำไรวัวล่ะครับเป็นยังไงทีนี้ วัว
ก็พอวัวก็พอสู้สีอยู่ไง
<laughs> พอสูสีนะแต่ว่ายังไม่ได้ขายนะ
ยังไม่ได้ขาย
ครับผม เห็นคุณตาบอกว่ามีโอกาสได้ซื้อวัวมาใหม่ด้วยนะทำไมไม่ซื้อวัวตัวใหญ่มาเลี้ยงทำไมถึงเอาสายพันธุ์นี้
มันหายากตัวใหญ่
คิดอยากจะเลี้ยงไหม
อยากจะเลี้ยงแต่มันแพงเลย
<laughs> มันแพงกว่า
ราคามันสูง
อ๋อครับผม อืม
<laughs>
แล้วคุณตาผสมพันธุ์วัวยังไงบ้างพวกนี้นี่
มันแพง นี่ก็เอาพันธุ์ใหญ่นะพันธุ์
พอพันตัวนะ
พ่อพันธุ์
อ๋อ ครับผม
พ่อพันธุ์บ้านโคกนี่นะ
โอ้ตัวใหญ่นะตัวนั้นนะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ครับผม
นี่ก็ทับแล้ว
มีทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
หกตัวลูกอีกสองตัว
โอ้แต่ว่าตัวใหญ่เลยนะตานะ อันนี้ได้ซื้อมาเลี้ยงไหม
แต่ ซื้อมาเลี้ยงนี่
ซื้อตอนไหนคุณตา
ซื้อมาตอนสงกรานต์
ที่ผ่านมานะ
ซื้อ สองตัวโอ้ซื้อสามตัว
เพิ่งซื้อวัวมาเมื่อสงกรานต์ที่ผ่านมา
สงกรานต์ที่ผ่านมา
แสดงว่าราคาถูกสิ ถูกไหม
ไม่ถูกหรอก40,000โอ้30,000
อ๋อตัวละหมื่นนะ
ตัวละหมื่น
ซื้อมาเลี้ยง
ซื้อมาเลี้ยงนี่สามตัว
ช่วงนี้วัวราคาถูกทำไมถึงได้ซื้อมาเลี้ยงช่วงนี้ครับคุณตา
ก็ไว้เพื่อและ เพื่อขายเนี่ย
ครับผม
ปีหน้า
อืม
ถ้ามันมีราคามันก็จะได้ขาย
ครับผมก็ซื้อไว้เผื่อว่าถ้าเลี้ยงไปแล้วมีราคาก็พอได้ขายนะครับผมตาครับเลี้ยงวัวนี่ให้กินอะไรบ้าง
กินหญ้าแล้วก็ซื้อหัวอาหารให้กิน
ซื้อหัวอาหาร
แต่
ทำไมถึงได้ซื้อหัวอาหารให้กิน
เวลามันมีเงินก็ซื้อให้กิน
อ๋อ
เวลาไม่มีก็ให้กินแต่หญ้าเนี่ย
ครับผมก็แสดงว่า พอมีให้กินนะ
มันมีให้กิน
ครับผม ผมดูแล้ววัวก็สภาพดีนะ ปกติฤดูนี้ตานะเหลือแต่กระดูกนะอ่า ใช่ครับแต่ว่าวัวของคุณตานี่ก็ถือว่าสภาพใช้ได้เลย ไปซื้อมา3ตัวนี่คิดว่าเลี้ยงไปนี่น่าจะพอได้กำไรไหม
ก็ยัง ดู
<laughs> ดู
ยังไม่รู้หรอกเพราะ
ยังไม่รู้นะ
ยังไม่รู้เพราะว่ามัน
จะขึ้นหรือจะลงนะ
จะขึ้นหรือจะลงราคา
ครับผม3ตัวฝั่งนู้นเลยนะ
นี่สามตัว
แต่ว่าคุณตาซื้อมา30,000นะ โอ้โหผู้ชมครับตัวเมียหมดเลย
ตัวเมียหมดเลย
โอ้ราคาดีเลยนะตานะ ไม่แพงนะ เลี้ยงวัวนี่ ตั้งแต่เลี้ยงนี่ เลี้ยงวัวสายพันธุ์นี้เลยใช่ไหม เคยเลี้ยงตัวใหญ่ๆที่เขาว่าแพงๆบ้างไหม
ยังไม่ได้ตัวใหญ่มันมีแต่รุ่นนี้เนี่ย
วัวพื้นบ้านเนาะ
เอาหมูหัวเพื่อนบ้าน
กับวัวลูกผสมเนาะ อันนี้เลี้ยงง่ายไหม
ว่าก็ง่ายนะ
ไม่ยากเท่าไหร่นะ
ไม่ยากเท่าไหร่
ครับผม ตอนเช้านี้ให้วัวกินอะไรครับคุณตา
ไหนเอาแต่เฟืองให้กิน
หญ้าเหรอครับ
หญ้าก็ ได้กินมั่งได้กินไม่ได้กินมั่งเนี่ย
<laughs> อ๋อ
หญ้า
ครับผม
เวลาได้เกี่ยวมาเหลือก็ได้กินตอนเช้า
อ๋อ ครับผมก็
เดี๋ยวเอาแต่เฟืองให้กิน
ครับผม
รองท้องก่อน
รองท้องนะแล้วได้เอาออกข้างนอกบ้างไหม
แต่เอาออกก็มาผูกไว้แถวนี้แหละ
ตรงไหนครับคุณตา
นี่แหละ
อ๋อแสดงว่ามีที่ได้ผูกนะ ผมว่าผมเดานะถ้าวัวได้ผูกข้างนอกมันจะไม่เป็นโรคขาอ่อนแรงนะ มันจะแข็งแรงอยู่นะคุณตานะ
ผูกเอาพอตอน พอตอนเช้าก็เอาออกมาผูกไว้ข้างนอก
ครับผม
แล้วก็ทำความสะอาด คอก
อ๋อคุณตาทำความสะอาดคอกวัวด้วยทำยังไงครับคุณตา
ก็โกยเอานี่แหละขี้มันออก เอาเฟืองเอาอะไรออก
ครับผมทำไมถึงอยากทำให้คอกวัวสะอาดๆครับคุณตา
ก็ ให้มันนอนสบายหน่อย
<laughs> ให้มันนอนสบายหน่อยใช่ไหมอ๋อ
<laughs> เออ นอนดีมันก็ ร่างกายมันก็ดี
ผมชอบคำพูดนี้นะนอนสบายนอนดีร่างกายเขาแข็งแรงนะ
เออ
ครับผมแต่เท่าที่ดูนะคุณตานะ ซ้ายมือนี่ก็คือตักออกแล้วใช่ไหม
อ่า
ขวามือที่สูงๆนี่ยังไม่ได้ตักออกนะ
ยัง
แล้วมีโอกาสได้ไปดูวัวตามตลาดนัดวัวควายบ้างไหม
ไม่เคยได้ไปดู
แล้วคุณตาตั้งราคายังไงบ้างวัวควายที่นี่ กะเอาวะ
อ่า ก็กะเอาแหละ
<laughs> ตอนที่เราเลี้ยงวัวมานะตานะราคาถูกๆนี่ได้ขายบ้างยังช่วงที่ราคาตกๆนี่
ยังไม่ได้ขายหรอกปีนี้
เพราะอะไรถึงไม่ขาย
เพราะ ขายหัวปีไปก่อนแล้ว
ได้เท่าไหร่
ได้ตัวละหมื่นตัวนี่มันได้8,000
อ๋อ
ตัวเขาได้28,000
ครับผม โอ้ผู้ชมครับอันนี้หญ้าอะไรครับคุณตานี่
ยาที่ปลูกในสวน
อ๋อหญ้ากินนี่ป่ะ
เออ
โอ้นี่ฟางนะ โอ้สวยหน้าตานะ
สวย
อ๋อมีทั้งข้างนอกและข้างในนะ
ข้างนอกใน
<laughs> อันนี้กี่ร้อยก้อนครับคุณตา
กะไม่ได้เลยสามเที่ยว
ถึง 3 เที่ยวนะ
สามเที่ยวรถ
ครับผมอัดมานี่ผมว่าน่าจะก้อนละ12 บาท13 บาทนะ
เออ
ค่าขนเท่าไหร่ครับคุณตา
ค่าคนเขาเอา เที่ยวละ100 กว่าบาท
เที่ยวละ100 กว่าบาทนะ ตาครับ วัวนี่ถ้าเกิดว่าอยู่คอกนานๆนี่ ตาว่ามันจะอ้วนไหม
ไม่อ้วนหรอกถ้ามันอยู่แต่ในคอก
ทำไมครับคุณตา
มันไม่ได้เดินใน อันนั้นแหละ
ไม่ได้เดิน
เออมันได้เดินได้เที่ยว
ได้เที่ยว
มันต้องเดิน วัวถ้ามันใจมัน โตจะอ้วนก็ต้องเดิน
ต้องเดินนะ
เอาเออต้องเอาไป
ข้างนอก
ผูกข้างนอก
อย่างน้อยวันละกี่ชั่วโมง
อย่างน้อยก็ครึ่งวันหนึ่ง
ครึ่งวันนะ
ประมาณครึ่งวัน
ครึ่งวันนี่เอาไปผูกเฉยๆก็ได้
ฉุกเฉยๆให้มันได้เดินได้เที่ยว
ไม่ต้องเกี่ยวหญ้าให้กินก็ได้ ขอให้ได้เดินนะ
เออปล่อยได้เดิน
ครับผมอันนี้ทำมานานแล้วหรือยังครับคุณตาแบบนี้
ทำมานานแล้ว
เอาวัวออกเดินข้างนอกนะ
เออเอา
ครับผม
ออก ปลูกข้างนอก
ทุกวันไหม
ก็ไม่ทุกวันแล้วเวลาไหน ว่างๆก็ออกมาผูกถ้าไม่ว่างก็ต้อง
ครับผม
เอาไว้ในคอก
อ๋อแต่ว่าอย่างน้อยผมเดานะอาทิตย์หนึ่งก็สักครั้งหนึ่งหรือ2 ครั้งเนาะ
เออ นั่นแหละ
ครับผม เห็นก็บอกว่าวัวพื้นบ้านนี่ราคาถูกจริงไหมคุณตา
ก็จริงแหละ <laughs> ถูก
ถูกมากไหม
ก็ พอแก้ไขได้เนี่ย
พอแก้ไขได้นะ
อืม
ครับผม
ถูก พอสูสีพอแก้ไขได้พอ
พออยู่ได้แล้วกันเนาะ
พออยู่ได้
ครับผมแล้วคุณตาได้ตัดต้นกล้วยอะไรให้วัวกินบ้างไหม
ตัดกิน
ต้นกล้วยนะ
เออต้นกล้วยก็ได้ตัด
โอ้
สับให้กินนะ
ครับผมแล้วเวลาวัวไม่สบายสังเกตอาการยังไงบ้าง
ไม่สบายมันก็ จะ อยู่เงาเงามันจะไม่เดินไม่อะไรเลย
ครับผมอ๋ออันนี้คือขี้วัวที่คุณตาเอาออกเหรอ
อ่า